ครับก็สวัสดีกับช่องเขยสกล Slingshot Fishing ด้วยครับ วันนี้ก็จะมามัดยางให้ดูนะครับ วิธีมัดยาง ยิงปลาง่ายๆครับ แต่ได้ผลเกินคาดครับผม เยี่ยมครับ นี่ครับ อย่างตัวนี้นะครับ ครับเริ่มเลยนะครับ นั่งตัวนี้ครับทำจาก เชือก เชือกล่มแข็งนะครับ ที่มัดครับ เขารูนะครับผม นะครับ ล็อก ตัวนี้จะมีที่ล็อกนะครับ ล็อกแล้วก็ดึงครับ ล็อกแล้วครับ จัดสายครับ จัดสายให้เข้าทรงนะครับ นี่ครับ นี่ จัดให้เข้าทรงนะครับ เสร็จปุ๊บแล้วก็นี่ครับ ตามด้วย cable tie ครับ cable tie รัดสายไฟนะครับ ใช้ตัวเล็กนะครับ แต่อันนี้ไม่รู้เบอร์อะไร ไม่ได้เขียนเบอร์ไว้นะครับ ครับพอจัดสายเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับดึง ให้ได้ระยะที่ต้องการนะครับ พอได้ระยะที่ต้องการก็ ล็อกเลยนะครับ ใช้ปากกัดช่วยนิดนึงครับ ดึงให้แน่นเลยนะตัวนี้ นี่ครับ โอ้ไฟ ก็จะออกมาประมาณนี้ครับ ก็แค่นี้ก็อยู่แล้วครับ แค่นี้ก็อยู่แล้วนะครับ ให้มันอยู่ด้านล่างนะครับผม ให้มันอยู่ตรงฝั่งด้านกีบนะครับ กีบด้านล่างนะครับ แล้วก็ตัดครับผม ตัดสาย cable tie ที่มัน นี่ครับ ที่สองก็เหมือนเดิมครับ เอาตัวกรรไกรเนี่ย กรรไกรจับสายเนี่ยดึงครับ ดึงเข้าปุ๊บแล้วก็ล็อก ครับ แล้วก็ดึงออกเลย จัดสายให้เข้ากันครับ ให้ได้ตามรูปนะ ได้ตามรูปแล้วก็ลองดึงดึงดูหน่อยครับ ดึงปุ๊บก็ ล็อกเลยครับ ให้อยู่ข้างล่างนะครับผม ให้หัว ให้หัว cable tie นี่อยู่ อยู่ข้างล่าง ข้างล่างนี่คือเป็นกีบนะครับ ดันออกมาข้างๆซะ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้ครับ ยิงได้ยาวเลยครับผม ยิงได้ยาวเลยนะครับ ก็จะเหมือนกันกับตัวนี้ครับ น่าจะทันนะครับ ลองเอาไปทำใช้กันดูครับ ง่ายๆครับ วิธีง่ายๆครับผม เวลามันก็วัดครับ วัด อย่าให้ลูกดอก โผล่ออกไป หัวเชือกนะครับ ถ้าไม่งั้นมันจะ มันจะทิ่มเข้า <coughs> เข้ายาง ทำให้ยางขาดนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวของผมนะครับ ผมก็จะเอาให้ ให้หัวลูกดอกเนี่ยอยู่ข้างในตลอดครับ อยู่ข้างในวงเชือกนะครับ ถ้าโผล่ออกมาตรงเนี้ย ผม ผมคิดว่ากลัวมันจะไปติดยางครับ ผมคิดอย่างนั้นนะครับ เทคนิคของผมนะครับ สไตล์ของผมครับผม ประมาณนี้ครับ ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม